ดีค่ะ วันนี้เรามาเก็บมะไฟกันนะคะ นี่นะคะ มะไฟหลังบ้านนะคะ เราเก็บกันเองนะคะ เทียนมะไฟพันอย่างลูก
พันเหรียญทองครับ นี่ ลูกใหญ่กว่าเหรียญสิบนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะ นี่เนื้อข้างในก็จะเป็นอย่างนี้ ปีนี้ก็ถือว่าดีนะหวาน มะไฟที่สวนเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ใช้เป็นปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้วัวนะครับ ส่วนมากก็จะใช้เป็นปุ๋ยขี้วัวเนี่ย ดูขี้วัวที่เราเทไว้นะครับ ปีหน้าเราก็ว่าจะเอาลงอีก เพื่อให้มะไฟได้หวานกว่านี้
เก็บไว้ให้ผู้ใดเนี่ยลูกอะ
ให้พ่อค้าเขามารับครับ เมื่อวานนี้เขามาซื้อแล้วเขาเด็ดเอาเอง แต่วันนี้ต้องเก็บให้เขา เขาอยู่ข้างบนเขานะครับ บนเขาบนภู นี่ครับ เราเก็บอย่างนี้ พอได้พอกำมือนึงแล้วเนาะ เราก็จะเอายางลงรัดไว้ครับ รัดไว้แล้วเราก็จะเอามาเรียงไว้อย่างนี้นะครับ เรียงไว้ลักษณะนี้ พอได้กองพอสมควรเราก็จะเอาใบตองมาคลุมไว้นะครับ คลุมไว้แล้ว ถ้าแดดร้อนมาก เราก็จะใช้น้ำนี้พรมไว้ตลอดครับ พรมไว้ เพราะอะไรครับ เพราะไม่ให้เปลือกมันดำนะครับ
เพื่อให้มันชื้นไม่ให้ผิวมันแห้งนะคะ น้ำก็จะเป็นน้ำธรรมดา
ฝนนะครับ น้ำฝน ไม่ใช่น้ำประปานะครับ
เป็นน้ำบ่อน้ำประน้ำฝนน้ำน้ำอะไรก็ได้
น้ำฝน น้ำธรรมชาตินะครับนี้
อันที่คุมอยู่นั่นนะลูก
ที่คุมอยู่นั่นก็เพิ่งพรมไปเมื่อกี้นะครับ อีกพักนึงเราก็ค่อยไปหมั่นพรมเอา
นี่นะคะเป็นมะไฟพันเหรียญทองนะคะ อายุเราปลูกได้ หกปีนะคะ เข้าปีที่หกปีที่สามเริ่มติดลูกเล็กน้อยนะคะ หลังจากนั้นมาก็คือ ดกตลอดนะคะ ดกตั้งแต่ล่างเลยนะคะ นี่นะคะ เราเก็บกันเองนะคะ เมื่อวานก็มีพ่อค้ามาเก็บที่ด้านล่างนะคะ หน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะอยู่หลังบ้านนะคะ ก็เลยว่าเราก็มีอยู่ประมาณหกต้นนะคะ ตรงนี้ก็เก็บกันเอาเองนะคะ นี่เด้อ ผู้ใดอยากกินมะไฟก็มาเด้อเขาค้อ ต้นนี้ก็ดกตั้งแต่ล่างนะคะ อันนี้ก็เก็บไปแล้วค่ะ แต่ยังไม่เสร็จ นี่ค่ะ เก็บไปแล้วแล้วก็เหลือด้านบนก็ต้องใช้บันไดสักหน่อยนะคะ เพราะว่ากลัวกิ่งเขาจะหักนะคะ คนขึ้นก็ตัวใหญ่ก็เลยต้องอาศัยบันไดนะคะ อันนี้ ก็คุมไว้นะคะ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เก็บหมดแล้ว ต้นนู้นก็เก็บก็ใบตองคุมไว้เหมือนกันค่ะ นี่ก็ใบตองคุมไว้น้ำพรมนะคะ และก็อีกต้นก็ยังไม่ได้เก็บนะคะ ต้นนี้เก็บหมดเลยนะคะ ปีนี้ก็ยังถือว่าดกเหมือนเดิมนะคะ ลูกใหญ่มากนะคะ มะไฟของเราไม่มีปุ๋ยนะคะไม่ใช้ปุ๋ยเลยนะคะจะเป็นปุ๋ยคอกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็ไม่ใช้เคมีนะคะ ปีนี้ถือว่า สวยนะคะแล้วก็ลูกใหญ่ นี่ก็เก็บเสร็จเราก็จะทำยังไงต่อลูกเราก็จะต้องบำรุงต้นเนาะ
ใช่
บำรุงต้นต้องเอาปุ๋ยคอกมาเทช่วงหน้าฝนเพื่อให้เขาพักฟื้นต้นนะคะเพื่อปีหน้าดกไหนหนูพวงใหญ่ไหมลูก ไหนอืม ไหนเก็บมัดสักมัดสิลูก เก็บมัดให้ดูสักมัดสิ นี่นะคะ เราจะเก็บแล้วเราก็จะใช้ หนังยางนะคะหรือว่ายางวงรัดเลยนะคะ ได้พอประมาณเรากำได้เราหยิบได้นะคะถ้าเป็นพวงก้านยาวๆเราก็จะจะจะแยกมัดนะคะถ้าอย่างสั้นๆอย่างนี้นะคะสองลูกสามลูกแต่ว่าดูช่วงระหว่างก้านของเขานะคะเราเรามัดง่ายมัดยากลองดูแต่ถ้าพวงยาวหน่อยเราก็จะมัด จะ มัดไว้ต่างหากนะคะคือเหมือนเราจะแยกอยู่ที่ต้นเลยเราจะไม่เก็บมากองนะคะ นี่นะคะไหนดูลูกดูอีกสักครั้งสิ นี่นะคะสวยๆนะคะ ค่ะวันนี้ก็ฝากมาให้ชมแค่นี้นะคะ มะไฟพันเหรียญทองที่เขาค้อค่ะ ลูกใหญ่ๆสวยๆค่ะ อ้วน มาเที่ยวเขาค้อก็แวะมาเที่ยวที่สวนได้นะคะสวนผสมค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะช่องบ้านสวนจริยาค่ะ